อ๋อเราคิดว่ากูไป ออกไปทางนี้ นั่นแหละ เราวิ่งไปทางนู้นน่ะ
Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการทีวิวเกมเมอร์และตอนนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight อยู่กับคอนเซปต์ที่มีอยู่ว่าเราจะมาถอนเสากันนะครับวันนี้ ดูซิว่าถ้าเสาหมดฆาตกรจะเอาเราไปแขวนที่ไหน นอกจากห้องใต้ดิน อ่า ในที่สุดก็มีเพื่อน ร่วมอุดมการณ์ในการถอนเสาครับ โอ้โห มาก็เจอเลย นี่ไงปลดกับดักด้วยดีกว่า มา ไฟเราจะไม่ปั่นกันนะครับวันนี้ ถอนทุกอย่าง หาใครวะ มันมาหาใครวะ มันมาหาใครวะ จ้ะ เริ่มจากเสาข้างหน้าก่อนนะ มันมีสองเสา มันเห็นใครวะ โอ้โห เรากำลังจะถอดของนายเลยอ่ะ อาจารย์ เฮ้ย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 ใครทำอะไรอ่ะ เอาวะนี่ครับ มีไว้วิ่ง อืม ตามไม่หยุดเลยอ่ะ ตอนนี้น่าจะรอดไปทางเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวจะกลับไปที่เดิม จากที่แรก จุดนี้ก็เอาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ถอนเลย อ่ะ ถอนต้นแรกมา เฮ้ยอยู่ใกล้เหรอ อยู่แถวนี้เหรอวะ มันเห็น โอ้ย จับ ซ้ายขวานะ โอ้วันนี้จะได้ถอนเสาไหมเนี่ยโอ้โหวิ่งไล่จับมึงเนี่ย แม่งถอนสองอันละ เอ้ยไม่ใช่มันกระทืบไปสองอันละ มีเพื่อนถอนแล้วหนึ่งอัน อยากเข้าตู้กลัวแม่งเห็นวะ ตรงนี้ไม่มีตู้ แอบได้ป่าวะ เอ้าโถ ยังจะตามมาอีก มันไม่ปล่อยวะ โอ้โห ลงไปตรงนั้นมีเปล่าวะ มอง มีกับดักจะถอดออกให้หมดเลย อีกแล้วเหรอ เขาพูดนี้ยังมาอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้โหแย่งถอนเสาเราอีกแล้ว ปั่นไฟก็ได้วะตาหนึ่ง <laughs> แม่งกะจะทำคอนเซ็ปต์ ถอน ที่แขวนโอ้โหจุ้งดัง ดังมาก แต้มมีแต่แต้มหนีผีทั้งนั้นเลย โดนฟันไปหนึ่งรายครับตอนนี้ อ่าเดินดูดิ นี่กล้อง ต้องค้นต้องค้น อะไรอะ กล่องพยาบาล มาเพื่อนเราช่วยปัด เอ้าหู เดี๋ยวปั่นต่อได้ แล้วเพื่อนโดนแขวนแล้วหนึ่งคน จะไปช่วยก็ยากนะ เพราะมันมีกับดักด้วยแหละ อืม ปิ๊ดิ้ง โอเค เรื่องช่วยเพื่อนปล่อยให้หน้าที่คนอื่นเราหน้าที่ ถอนเสาและปั่นไฟ เดินไปดูดิแถวนี้มีให้ถอนไหม เรียบร้อยบอกแล้วไม่เชื่อ แล้วต้องมีคนใดคนหนึ่งโดนนั่นแหละ แล้วก็รอดมาทั้งคู่ ผมก็เดินกลับไปเสาต้นที่เขาโดนโดนแขวนนะ เพราะ จะไปถอนทิ้ง ลงไปนอนอีกแล้วเหรอ เรียบร้อยสองคน เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน ซื้อเวลาได้ป่าวะ ซื้อได้แค่นี้ป่ะ แม่งเอ้ยซื้อเวลาไม่ได้ ทำใจดีๆไว้อย่าเพิ่งทำทำเหมือนคนปวดขี้ดิเพื่อน อ่ะ ซื้อเวลาไม่ได้ <laughs> อืมมีกล่องหนึ่งใบ อยากจะรู้จังเลยใครแม่งแบบ ว่างถึงกับขั้นแบบเอากล่องมาตั้งไว้ตรงนู้นตรงนี้ เฮ้ยกล่องเครื่องมือ พยาบาลกูมีเยอะแหละ หนึ่งที่ทำการปลดล็อก ทำลายทิ้ง เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลาน บ๊ายบายเพื่อนไปแล้วหนึ่งศพ ขอให้ท่านไปสู่สุคติด้วย โอเค งั้นจุดนี้เราก็ถอดไป เจอตรงไหนถอดตรงนั้น เดินดูรอบๆดูดิว่ามีที่แขวนไหม อ้าวเพื่อน ไปไหนดีอะ เครื่องปั่นข้างในโรงงานมันมีอยู่เครื่องนึงนะ เอาไงดีอะ ไม่นั้นก็ต้องถอนเสาแล้วถอนเสาละแวกนี้เสร็จก่อนเวลาเพื่อนโดนจะไม่ต้องโดนแขวน เช็คดูก่อนดิเผื่อหน้าต่างแม่งวาง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่ามี ไม่น่าจะมีนะ ดีแล้วมันไม่วางกับดักอ่ะ ตอนนี้ปัดเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค โดนอีกแล้วเหรอเพื่อนแหม่ไวเหลือเกิน ก็ก็ เพื่อนเราเดินมาแม่งกาลองเลย นี่ไงหนึ่งเครื่อง ปั่นเลยให้เสร็จ เปิร์ก เปิร์กพวกทำงานมันต้องวิ่งแล้ว ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ปิดประตูเองนะแก เดี๋ยวมันเฝ้าเหรอ เนาะ ค่อยๆย่อง การปั่นไฟ วิ่งเสร็จแล้วต้องวิ่ง วิ่งตรงข้ามมัน วิ่งตรงข้ามมันวิ่งตรงข้ามมัน มันสีม่วงวะมันเจอเราเหรอ เฮ้ยมันเจอกูแน่เลยมันเลยขึ้นม่วง แอบดู มันต้องไม่เจอกู อ๋อเราคิดว่ากูไป ออกไปทางนี้ นั่นแหละเราวิ่งไปทางนู้นน่ะ เออ อ่าเราวิ่งไปทางนู้นนะ นี่ รอดเว้ย ไม่มีเสาใช่ไหมไม่มีเสาแล้วใช่ไหม เอาถอนออกหมดแล้วอ่ะ <laughs> ไม่มีเสาถอน ไม่มีเสาไม่มีไม่มีเสาให้แขวนอุ้ยประตูลับ เฮ้ยเอ้าทิ้งตอนไหนวะ ไปทิ้งตอนไหนวะ โอ้โห เราเพื่อนเราไปทิ้งตอนไหนวะ อ่ะ ที่สำคัญคือเราต้องปั่น นั่นแหละถูกต้อง ประตูนู้นกับประตูนู้นประตูนู้นมีประตูลับอ่ะ เราประตูลับได้แต้มด้วย เฮ้ยเพื่อนเราไปนอนตรงไหนวะ อุตส่าห์ซื้อเวลาให้ เฮ้ยวิ่งดังมันมี perk ป่ะเหอะ เฮ้ยเสียงมีคนเปิดขี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงประตูลับ เฮ้ยเราได้ยินเสียงเพื่อนแถวนี้ โอ้โห เนียนเลยนะ เออ เออเออเดี๋ยว อ้าว ลงได้เลยเหรอ ลงมั่งดิแหม มีกุญแจก็ไม่บอก โอ้โห นะเกือบเต็ม โอเค คราวนี้ผมก็จะมาถอนเสาอย่างเดียวแล้วจริงๆอะ โอเค เวลอัพ มา นี่ไง perk แมว โอ้โหรอคอยมานานมาก เราจะไป perk แมวกันดีกว่า ไปลุย ที่จริงมันก็ยอมหน้าตาเมื่อกี้ มันไม่มีที่แขวน มันเลยเอาเพื่อนเราไปทิ้ง มา โอ้โห ข้างหน้าเราหนึ่งเสา มาแล้ว นี่เป็นผีไอติมวอยอีกแล้วเหรอ ผีไอติมวอยแล้ว ท่านั่งเหมือนคนนั่งขี้ สงสัยมากเลยมือ เอามือไว้ข้างล่าง เอามือทำอะไรไว้ข้างล่างก็ไม่รู้ แต่พอตะขอคนบนเสือกหลุด อะไรที่แปลกมาก ฮัลโหล my friend ปั่นไปเลย เราไปช่วยปั่น อู้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วหูยวงแตกวงแตกแล้วโอ้วงแตกโอ้วงแตก วงแตกวงแตกมีกล้อง หลบหลังกล้อง บอกแล้วถอนเสาไม่มีที่แขวนหรอก <coughs> หรือว่ามีก็ไม่รู้ เฮ้ยได้ไฟฉาย จังหวะนี้ต้องเป็นฮีโร่มานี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 ่เอ้าไม่โดนอีก เฮ้ยไม่หันมาหน่อยเหรอ ไม่รอด ดูแขวน เออ ไม่สนใจกูเลยอ่ะ นี่ ที่อันตรายมันจะเป็นที่ที่ปลอดภัย เวลาเขาว่าไว้ มา คนทุกกล่อง ได้อะไรอ่ะ ไปใช้แล้ว กูสอนอันนี้ให้หมดแล้วกันอืม เปลี่ยนอันครับ <laughs> ที่นี่เขาบริการดี กระดิ่งเสร็จหนึ่งเครื่อง ไป ทำการถอนเสาต่อ ไฟอยากปั่นนะเดี๋ยวค่อยมาปั่นถ้าเหลือเครื่องนึงแล้วเพื่อนไม่รู้อ่ะ แสงสีสวยประการตาโอ้โห เสาสอง ถอนต้องถอนจังซี่มันต้องถอน ถอน ถอนเร็ว เฮ้ยข้างหน้า นั่นมันคนขายไอติมนี่หว่าเห็นแวบๆอมแล้วดูด อมแล้วดูดไม่ใช่คนละไอติมแล้วนั่นน่ะ ตึบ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 วิ่งจ้าเอ๋ คือเขาไม่เห็นเรา อ่าอีกเสาหนึ่ง ต้องถอนแล้วจังหวะนี้ ถอนถอนถอนจะไม่ให้เหลือสักเสา มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงได้ยินเสียง เสียงหายใจ เฮ้ยผีวาร์ปได้ โอ้ยมันมาแล้วอุ้ย ไปไกลตีนกูเลยสัตว์กูไม่เล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยจ้า เฮ้ยอย่าตีอย่าตี เอาโดนเฉยอีก อะไรคือการเราหลบแล้วจู่ๆก็ตีติด โหงงมากเลยเนี่ย มาเลย เอ้ยจับ เอ้ยจับตีไม้ไป หลบไม่รู้เนียนเปล่าแต่หลบไว้ก่อน เอาเฮ้ย ตีทำไมเล่า อย่าตีเราดิชอบทำร้ายคนเหรอ ไอ้โรคจิต โอ้โห ไปทางนู้นก็ได้วะ เฮ้ยเอ้ยเกือบไปแล้ว ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ลบรอ มามาแล้วจึ๊บ จึ๊บ มันมาแล้ว แต่คอยแน่ เราต้องไปดงของเราเว้ยดงที่เราถอนเสาแล้ว นี่ โหตรงนี้ไม่ได้อันตรายเกิน นี่เป็นบ้านแขวนชัดๆ โอ้โห เฮ้ยตรงนี้เราเออ เฮ้ยจับ <laughs> ไปแล้วเอ้ามีวัดอย่างนี้ด้วยโอ้โห เอ้า อะไรของมันวะ แม่งแหลกคนเดียว เฮ้ย เอ้า ทำยังไง เอาไงครับ เอายังไงกับผมครับ อ้าวโหเล่นนายเล่นวาร์ปนายโกงอ่ะ
ไอ้สัส
โอ้โห ลงไปนอน น้องวันดีพี่แบบ อันนี้เรียบร้อยแล้วถอนเสาแถวนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเว้นมึงอย่าไปบ้านแถวนั้นอะ เฮ้ยอะไรอะคือการที่เรา เออซื้อเวลาให้เราหน่อยดีมาก ว้ายไปแล้วไอ้หำน้อย ตึ๊บ เฮ้ย โอ้ โอ้ยอีกาเราไม่เหยียบ สั่นในติ๊บแป๊บ น้องไม่เจอ จ้าเอ๋ อีกแล้วเหรอ แหมประตูลับอยู่ข้างหน้าเลยเว้ย มันมันลำบากเหลือเกินมะ เราไม่ได้แหลกนะฆาตกรแม่งแหลก แม่งโกง เอาดูดิ โอ้โห เดี๋ยวไปที่เดิมของเราเว้ย เฮ้ย อย่าเราไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราค่อยมายึดแข่งกันครับ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เอื้อ ยึดต่อ เริ่มเมื่อยมือเนาะ เออ เออ เรากูเป็นแฟนที่ไหนวะเนี่ย เออ ช่วยเราเลย เพื่อนช่วยเราด้วย เอ้ย ดิบกระดิบกระดิบ โอ้ยสองนิ้วเว้ยเมื่อยแล้วนะเว้ย ปล่อยกูไปเถอะ โอ้เมื่อย อุ้ยเหี้ยมึงโกงกูอ่ะมึงบั๊กอ่ะมึงวาร์ปได้อ่ะ เมื่อยมือ ว่าตอนเข้ามาก็เช็คปิงกันนะ เพื่อนกันนะไม่ทิ้งกันถูกต้องเดี๋ยวเราวิ่งก่อนนะ ตึกตึก เอาทางนี้ ขอโทษนะเพื่อน จะไปหาทางออก โอ้ยกว่าจะรอด ลุ้นใจตึกๆเลย แหมถ้ามีกุญแจนี่ก็เปิดแล้วนี่ เฮ้ยเพื่อน มันเป็นอะไรหรอกฐานะไม่มีหรอกที่แขวน เฮ้ยอะไรอ่ะ ก่อนไปขอสักอัน เราเชื่อว่านายต้องรอด กอง ดีกว่าไฟฉาย และนั่นก็คือประตูทางออกของเรา เราขอโทษนะ เราทำได้เพียงแค่นี้ บ๊ายบาย <laughs> ก็หักหลังอ่ะ โอ้โห เพื่อนแม่งคงคงด่าแหละ กูช่วยมึงไหมมันไม่ช่วยกูวะ โอ้อะไรวะ อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบหรือถูกใจกดไลค์ให้ผมแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ